เรื่องราวของเขาเนี่ยมันมีความฮือฮาขึ้นมาครับ หลังจากที่เมื่อในวัย สิบสาม ปีครับ เราได้เห็นเด็กคนหนึ่งฮะได้เดินทางมาชมฟุตบอลที่จังหวัดสุโขทัยครับ มาดูสุโขทัย เอฟ ซี ครับ โดยการฝึกฟุตบอลของเขาเนี่ยมันทำให้ สาม สโมสรครับที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมทัพนะครับในช่วงวัยเด็กนั่นก็คือเบอร์มิงแฮมครับโคเวนทรีแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือเลสเตอร์ซิตี้ครับและสุดท้ายครับในวัย หก ขวบ ทางด้านของลีออน เจมส์ก็ได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ตอนนั้นคนไทยก็เฮ้ย โหดีใจฮะแฟนบอลก็ดีใจที่เฮ้ยเราได้มีนักเตะเชื้อสายไทยเนี่ยที่มีโอกาสนะครับที่จะได้เล่นในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ และสุดท้ายแล้วครับหลังจากที่พยายามต่อสู้แล้ว ซึ่งตัวเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโหยหาหาโอกาส เขาก็พยายามที่จะหาทีมเล่นอยู่ในอังกฤษแล้ว สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะกลับเมืองไทยครับซึ่งตอนแรกเนี่ยหลังจากที่กลับมาที่เมืองไทยนะครับสำหรับลีออน เจมส์ตัวเขาเองเนี่ยถูกปรามาสว่าเฮ้ยไม่เก่งจริงนี่หว่ากลับมาเมืองไทยมาเริ่มต้นใหม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับเพราะทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่าครับวันนี้ผมก็ใส่ชุด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะแน่นอนก็จะมาพูดถึงหนึ่งนักเตะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่เพิ่งย้ายอย่างเป็นทางการไปร่วมทัพปราสาทสายฟ้านะครับสู้ศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงนั่นก็คือลีออน เจมส์ครับลีออน เจมส์เนี่ยก็มีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าไปเติบโตในเส้นทางลูกหนังที่ประเทศอังกฤษนะครับเคยได้รับการเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ในรุ่น Academy ด้วยก่อนที่จะย้ายกลับมาที่ประเทศไทยนะครับและตอนนี้ก็ผลงานดีจนได้ย้ายไปอยู่กับทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์ครับแต่ก่อนหน้าที่จะไปฟังเรื่องราวของลีออน เจมส์นะครับก็อยากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆนะฮะจำนวน sub ตอนนี้ก็เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเรื่องราวของเขาเนี่ยมันมีความฮือฮาขึ้นมาครับหลังจากที่เมื่อในวัย สิบสาม ปีครับเราได้เห็นเด็กคนหนึ่งฮะได้เดินทางมาชมฟุตบอลที่จังหวัดสุโขทัยครับมาดูสุโขทัย เอฟ ซี ครับและตอนนั้นเนี่ยมันก็มีสื่อนะฮะไปขุดคุยว่าเฮ้ยเด็กคนนี้น่าสนใจเป็นยังไงทำไมมาจากอังกฤษนะครับเป็นนักฟุตบอลอะไรอย่างนี้สรุปก็คือลีออน เจมส์เนี่ยเขาเกิดภายใต้ครอบครัวที่เป็นชาวไทยฮะโดยมีครึ่งเสี้ยวนิดหนึ่งนะครับที่เป็นชาวอังกฤษก็คือคุณพ่อเนี่ยเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะตามรายงานส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นชาวไทยครับแต่ช่วงแรกเกิดนะครับแล้วก็การเติบโตของลีออน เจมส์เนี่ยไปเติบโตที่ประเทศอังกฤษครับและเขาเนี่ยเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุประมาณสัก ห้าหก ขวบ โดยการฝึกฟุตบอลของเขาเนี่ยมันทำให้ไปเตะตาสโมสร สามสโมสรครับที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมทัพนะครับในช่วงวัยเด็กนั่นก็คือเบอร์มิงแฮมครับโคเวนทรีแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือเลสเตอร์ซิตี้ครับและสุดท้ายครับในวัยหกขวบ ทางด้านของลีออนเจมส์ก็ได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในเวลานั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการเปลี่ยน ผู้บริหารนะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเจ้าของมาเป็นกลุ่มบริษัท King Power นะฮะเพราะฉะนั้นลีออนเจมส์ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มีเส้นใดๆนะครับในการที่ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในกับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเวลาที่เขาอายุเพียงแค่หกขวบ โดยลีออนเนี่ยก็ได้อยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ครับ แล้วก็มีช่วงเวลาที่กลับมาเมืองไทยทุกๆปีครับโดยเคยไปชมการแข่งขันนะครับของทีมอย่างสุโขทัย เอฟ ซี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณแม่นะครับแล้วก็มีความฝันที่อยากจะติดทีมชาติไทยในอนาคตโดยลีออนเนี่ยเคยให้คำสัมภาษณ์ในช่วงวัย สิบสาม ปีที่สื่อในช่วงนั้นเนี่ยก็พุ่งที่จะไปถามไปพูดคุยว่าอุ๊ย เด็กคนนี้ก็มีความฝันครับที่อยากจะได้เล่น premiere league ของอังกฤษเป็นนักเตะ ชาวไทยคนแรกนะครับที่ได้เล่นใน premiere league ของอังกฤษแล้วก็อยากจะกลับมาติดทีมชาติไทยตอนนั้นคนไทยก็เฮ้ย โหดีใจฮะแฟนบอลก็ดีใจที่เฮ้ยเราได้มีนักเตะเชื้อสายไทยเนี่ยที่มีโอกาสนะครับที่จะได้เล่นใน premiere league ของอังกฤษแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายแล้วเส้นทางมันก็มีการเปลี่ยนแปลงฮะโดยหลังจากนั้นครับลีออนเจมส์ก็อยู่กับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ แล้วก็เขาก็ขยับรุ่นขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะโดยตำแหน่งของลีออนเนี่ยในช่วงวัยเด็กนะครับในโครงสร้างที่ยังไม่ไปต้องปะทะนะครับกับนักเตะชาวต่างชาติเท่าไหร่นักเขาก็สามารถที่ได้เล่นได้แบ็คนะครับแล้วก็เซนเตอร์ซึ่งสองตำแหน่งนี้เนี่ยพอเวลากระดูกมันโตขึ้นนะครับวัยมันโตขึ้นเนี่ยต้องยอมรับครับว่าด้วยพื้นฐานนะฮะที่มีเชื้อสายเอเชียด้วยกระดูกนะครับด้วยขนาดตัวก็ไม่สามารถที่จะไปสู้กับนักเตะชาวต่างชาติได้เขาจึงต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นครับไม่สามารถที่จะไปเล่นแบ็คไปเจอนักเตะเร็วๆแล้วก็นักเตะที่มีแรงปะทะเยอะๆได้ไม่สามารถที่จะเล่นเซนเตอร์แบ็กได้เพราะว่าขนาดตัวก็ไม่ได้สูงใหญ่นะครับฟุตบอลอังกฤษก็เข้าค่อนข้างหนักแล้วก็เล่นฟุตบอลโด่งด้วยนะครับสำหรับฟุตบอลเด็กเพราะฉะนั้นลีออนก็ขยับขึ้นมาเล่นในตำแหน่งกองกลางฮะซึ่งเขาก็ได้ขยับขึ้นมาเล่นกองกลางในวัยประมาณสักสิบห้าปีฮะโดยกองกลางในช่วงเวลานั้นของลีออนเจมส์ที่เป็นไอดอลของเขาเลยนั่นก็คือสตีเฟนเจอร์ราร์ดและหลังจากนั้นเขาก็อยู่เลสเตอร์ซิตี้มาเรื่อยๆฮะขยับขึ้นมาเล่น ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด นะครับแล้วก็ขยับขึ้นไปเล่นในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะหลังจากที่ ขยับตัวเองขึ้นไปเล่นในชุดอายุ สิบแปด ปีก็ยังได้เจอกับนักเตะที่รุ่นราวคราวเดียวกันก็ยังพอสู้ไหว นะครับแต่ว่าพอขึ้นไปเล่นชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเนี่ยทีนี้เนี่ยมันจะโดดตั้งแต่จากอายุ สิบเก้า อายุ ยี่สิบ เนี่ยมันไปเล่นอายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ย ฟุตบอลอะคาเดมี่นะครับในสโมสรทุกสโมสรบนโลกใบนี้ที่เป็นสโมสรชั้นนำไม่ว่าในประเทศไทยหรือว่าในต่างประเทศในทุกๆปีครับจะต้องมีการคัดออกคัดเด็กที่ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไปต่อไม่ได้คัดออกแล้วก็ให้น้องๆเหล่านี้เนี่ยลงไปอยู่สโมสรที่เล็กกว่า อันนี้เป็นเรื่องปกติครับ ซึ่งลีออน เจมส์พอกระเถิบจาก ยู สิบแปด ยู สิบเก้า นะครับขึ้นไปอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี กระดูกของเขานะฮะในวัย สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยจะต้องไปเจอกับนักเตะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบ้าง ยี่สิบสอง ปีบ้าง และบางทีเนี่ยต้องลงซ้อมกับนักเตะทีมชุดใหญ่ครับที่กระเด็นออกมาจากทีมชุดใหญ่ก็เหมือนเป็นทีมสำรองนั่นแหละฮะบางครั้งเนี่ยนักเตะทีมชุดใหญ่เนี่ยก็อยากจะลงมาฟื้นฟูหลังจากมีอาการบาดเจ็บก็ลงมาซ้อมกับทีมชุดเล็กอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ซึ่งการซ้อมการแข่งขันในทีมมันค่อนข้างเข้มข้นและสุดท้ายแล้วครับหลังจากที่พยายามต่อสู้แล้วนะครับลีออน เจมส์นะครับเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วก็ไม่สามารถที่จะผลักดันตัวเองขึ้นไปสู่ทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในแบบที่เป็นตัวจริงได้ลงสนามแบบเต็มตัวสักทีซึ่งตัวเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโหยหาหาโอกาสเขาก็พยายามที่จะหาทีมเล่นอยู่ในอังกฤษแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายแล้วในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของโอกาสการลงสนามเอ่ยทำให้ตัวเขากับทางด้านครอบครัวเนี่ยก็ต้องมาขบคิดครับว่าเฮ้ยจะไปยังไงต่อนะครับกับชีวิตการค้าแข้งสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะกลับเมืองไทยครับหลังจากที่ต่อสู้เต็มที่แล้วที่อังกฤษนะครับโดยมีราชบุรี เอฟ ซี นะครับหรือว่าทีมราชันมังกรเนี่ยก็ได้อ้าแขนรับซึ่งตอนแรกเนี่ยหลังจากที่กลับมาที่เมืองไทยนะครับสำหรับลีออน เจมส์ตัวเขาเองเนี่ยก็มันมีสองกระแสนะครับกระแสแรกก็คือถูกปรามาสว่าเฮ้ยไม่เก่งจริงนี่หว่ากลับมาเมืองไทยมาเริ่มต้นใหม่ กับอีกกระแสหนึ่งก็คืออ่ะ ให้โอกาสน้องให้โอกาสน้องเพราะว่าเราอยากเห็นว่าฝีเท้าเขาเป็นอย่างไรฝึกที่อังกฤษมาจนถึงอายุ สิบแปด สิบเก้า เนี่ยมันก็น่าจะมีดีนะครับเลสเตอร์เนี่ยก็คงไม่เซ็นมั่วๆซั่วๆจนถึงอายุ สิบเก้า ยี่สิบ อะไรประมาณนี้หรอกถูกไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับว่าเฮ้ย ลองเอาน้องมาดูไหมน้องเขาโหยหาโอกาสการลงสนามและที่ประเทศไทยเนี่ยก็มีโอกาสการลงสนามให้น้องเขาอ่ะมันก็แบ่งเป็นสองกระแสครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดของนักเตะทุกคนนะที่มาจากลีกต่างประเทศที่กลับมาประเทศไทยเนี่ยคุณต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้และลีออน เจมส์นะฮะ ในช่วงแรกต้องยอมรับว่าเขายังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้โอกาสในการลงสนามกับราชบุรีเลยด้วยวัยเพียงแค่ประมาณสัก ยี่สิบ ปีเท่านั้นแล้วก็ กระดูกฟุตบอลที่ยังไม่ได้เล่นลีกสูงสุดมาก่อนนะครับยังไม่ได้กระเถิบจากชุดเยาวชนด้วยซ้ำยังไม่เคยแม้แต่จะเล่นในลีกแบบแชมเปี้ยนชิพหรือลีกวันลีกทูนะครับเพราะว่าอยู่ในระบบอะคาเดมี่ของเลสเตอร์ซิตี้มาโดยตลอดเล่นอยู่ในประมาณสักลีกสำรองอะไรประมาณนี้มาโดยตลอดแล้วก็ลีกเยาวชนเพราะฉะนั้นพอมาถึงฟุตบอลไทยลีกแน่นอนครับการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวในเรื่องของอากาศอาหารวัฒนธรรมเอ่ยเพื่อนใหม่เอ่ยฟุตบอลนะครับจังหวะฟุตบอลที่มันแตกต่างสนงสนามสภาพสนามสภาพอากาศทุกอย่างฮะมันทำให้มันต้องใช้เวลาสำหรับลีออน เจมส์โดยช่วงแรกนะครับอย่างที่ผมบอกไปกับราชบุรีเนี่ยไม่ได้ลงสนามเลยนะฮะจนถูกปล่อยไปให้กับสุโขทัยยืมตัวแล้วก็ไปเล่นกับสุโขทัยเนี่ยซึ่งเป็นทีมบ้านเกิดของคุณแม่เล่นในช่วงแรกเนี่ยของปี สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะในช่วงเลกที่สองเนี่ยลงสนามไปแปดเกมครับ แล้วก็เป็นตัวจริงแค่หนึ่งนัดเท่านั้น เป็นตัวสำรองไปเจ็ดนัด แล้วก็ยิงได้หนึ่งประตูนะครับ โดยประตูแรกของลีออน เจมส์นะครับในลีกสูงสุดเนี่ยก็คือเกมที่สุโขทัยเนี่ยเอาชนะระยองไปได้ห้าประตูต่อหนึ่งครับในวันที่ สิบสาม มีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงท้ายฤดูกาลแล้ว แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วสุโขทัยก็ไม่สามารถที่จะรอดพ้นจากการตกชั้นได้นะครับ ถ้าใครจำกันได้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สุโขทัยก็ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยในช่วงเวลานั้นนะฮะ โดยสุโขทัยในปีต่อมาครับก็ใช้งานลีออน เจมส์ต่อนะครับในศึกฟุตบอลไทยลีกสอง พอเป็นฟุตบอลไทยลีกสอง เป็นลีกรองเนี่ยกลายเป็นว่าลีออน เจมส์หลังจากที่ปรับตัวได้ระดับหนึ่งแล้ว และลดระดับลงมามาเล่นในลีกรอง เอ้ย เล่นดีฮะ กับสุโขทัยเนี่ยในลีกรองนะฮะในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ลีออนเนี่ยลงไป ยี่สิบเจ็ด เกมนะฮะ และในปีนั้นก็สามารถยิงได้หนึ่งประตูด้วย โดยช่วยให้สุโขทัยเนี่ยสามารถเลื่อนชั้นนะฮะกลับมาสู่ลีกสูงสุดได้ภายในปีเดียวครับ สุโขทัยในปีนั้นเนี่ยจบรองแชมป์นะครับในศึกฟุตบอลไทยลีกสอง โดยมี เจ็ดสิบสาม แต้ม แพ้ลำพูนวอริเออร์ที่เป็นแชมป์เนี่ยเพียงแค่แต้มเดียวครับ แต่ก็ได้เลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดครับ แล้วก็ปีต่อมาฮะ ซึ่งก็คือฤดูกาลที่ผ่านมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ทางด้านลีออน เจมส์ก็ได้ย้ายมาอยู่กับหนองบัวพิชยะ แล้วก็ได้ลงสนามไปทั้งหมด สิบเก้า นัด เป็นตัวจริง สิบหก เกมครับ ตัวสำรองอีก สาม เกมนะฮะ และในตำแหน่งของเขาเนี่ยเขาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับ แม้ว่าจะไม่สามารถช่วยให้ทางด้านของพญาไก่ชนหนองบัวพิชยะเนี่ยรอดพ้นจากการตกชั้นได้ แต่ฟอร์มการเล่นภาพรวมค่อนข้างโดดเด่นฮะ เป็นนักเตะที่บู๊ล้างผลาญเลยฮะ วิ่งไล่แล้วก็ออกบอลได้ดี เล่นได้ทั้งเกมรับ แล้วก็ออกบอลได้ดีในแนวลึกด้วย สามารถที่จะบัญชาการเกมรุกได้ อาจจะไม่ใช่เป็นคนที่เลี้ยงกินตัวได้ดี เป็นเหมือนตัวที่ไล่บอลฮะ ไล่บอลแดนกลาง แล้วก็ออกบอลได้ดี เป็นคล้ายๆประมาณพวก เอ่อ deep lying midfield อะฮะ เป็นตัวที่ถอยลงมา คอยไล่บอล คอย intercept คอยแย่งบอล เสร็จแล้วพอได้บอลปุ๊บ ก็จ่าย นี่คือหน้าที่หรือ job นะครับของทางด้านลีออน เจมส์ที่สามารถทำได้ดีเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา จนกระทั่งเขาได้ติดทีมชาติไทย ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเขาเคยถูกเรียกติดทีมชาติไทย ชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ในสมัยที่ยังอยู่กับเลสเตอร์มีชื่อเสียงในฐานะที่เป็นเชื้อสายไทยที่ไปอยู่ที่ต่างประเทศ แต่คราวนี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าอยู่ในฐานะนักเตะที่เป็นเชื้อสายไทยจับมาลองดูว่าจะเล่นกับทีมชาติไทยชุดเยาวชนได้ไหมไม่ใช่แล้ว เพราะว่าอิสระศรีทโลหรือว่าโค้ชละเนี่ยจับเขามาติดทีมชาติไทยอย่างจริงๆจังๆฮะโดยเป็นทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี และสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีด้วย โดยเฉพาะในศึกฟุตบอลโดฮาครับครับ โดฮาครับเนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยไปเล่นที่ประเทศกาตาร์แล้วก็สร้างผลงานได้ดีครับจบอันดับที่สี่ มีเกมที่เสมอกับซาอุดิอาระเบีย สองประตูต่อสอง มีเกมที่ชนะกาตาร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโดยลีออนเนี่ยลงสนามทั้งสองเกมนะฮะแล้วก็สร้างผลงานได้ดีกับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ซึ่งทำให้เขาติดทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีอย่างต่อเนื่องในศึกฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมส์นะครับ สองพัน ยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชาที่ผ่านมาก่อนที่จะช่วยให้ทีมชาติไทยเนี่ยคว้าเหรียญเงินมาได้ภาพรวมของลีออนนะครับฟอร์มการเล่นของลีออนในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมแม้ว่าทีมชาติไทยจะได้แค่เหรียญเงินแล้วก็มีเวลาที่ด่างพร้อยนะครับมีช่วงเวลาที่ด่างพร้อยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สำหรับแมตช์นัดชิงชนะเลิศที่แพ้อินโดนีเซียไปแต่ภาพรวมของลีออนก็ถือว่าแฟนบอลเนี่ยให้การยอมรับในฝีเท้านะครับและสุดท้ายครับแม้ว่าทีมที่ตัวเขาเนี่ยช่วยเมื่อปีที่แล้วนะครับนั่นก็คือหนองบัวพิชยะตกชั้นไปแต่ตัวเขาเองนะครับก็ได้สัญญากับทีมใหม่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับนี่คือทีมระดับทริปเปิลแชมป์สองฤดูกาลติดต่อกันของประเทศไทยและน่าสนใจครับการเซ็นสัญญาของลีออนเจมส์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาจะอยู่ภายใต้การขัดเกลาของมาซาทาดะอิชิอินะนี่ก็คือเฮดโค้ชระดับปรมาจารย์เลยนะฮะของประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ได้เล่นร่วมกันกับแดนกลางระดับทีมชาติไทยดีๆหลายต่อหลายคนครับพีรดลฉ่ำรัศมีธีรทรบุญมาทันนะฮะโกลันคาวสิทธิ์นี่ก็เป็นยอดนักเตะไปแล้วนะครับของศึกฟุตบอลไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วฟอร์มดีมากๆได้ลีออนเจมส์เข้ามาเชื่อว่าน้องจะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าปีหน้า ทางด้านของลีออนเจมส์จะได้โอกาสการลงสนามกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมากแค่ไหนและฟอร์มจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงเส้นทางของการไต่ขึ้นไปจากชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีของทีมชาติไทยซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ต้องยังเล่นอยู่กับชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยนะฮะที่มีโปรแกรมศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์อาเซียนศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรวมไปถึงฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมส์ที่เมืองหางโจวประเทศจีนนะครับในเดือนกันยายนก่อนที่เราจะลุ้นกันต่อไปว่าถ้าเขาพัฒนาขึ้นมาอีกก็มีโอกาสที่จะไต่ระดับขึ้นไปกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นตัวเลือกของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคตก็เป็นได้นะครับนี่ก็คือเรื่องราวของลีออนเจมส์ที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันนะฮะชอบมากก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็น้องๆทีมงานจอนด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ